สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องครูฝ้ายนะคะ วันนี้ครูฝ้ายก็มีสาระดีๆเกี่ยวกับคนที่ชอบเรียนภาษาอังกฤษนะคะ หรือว่าจะเป็นภาษาต่างประเทศต่างๆนะคะ เรามาดูกันว่า ห้า สายอาชีพถ้าภาษาอังกฤษดีนี่มีอนาคตชัวร์ค่ะ อาชีพแรกนะคะที่เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยใฝ่ฝันอยากจะเป็นกันอย่างแน่นอนนะคะ ตอนครูฝ้ายเด็กๆก็ยังเคยเป็นเลยนะคะ นั่นก็คืออาชีพ แอร์โฮสเตส หรือว่าพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนั่นเองนะคะ เป็นอาชีพยอดนิยมของสาวๆเลยก็ว่าได้นะคะ เนื่องจากว่ามีนักท่องเที่ยวอยู่ทั่วโลก จึงจำเป็นที่จะต้องได้ภาษาอังกฤษ รวมถึงภาษาอื่นๆด้วยก็ยิ่งจะดีขึ้นไปใหญ่นะคะ ในส่วนของรายได้และความก้าวหน้าเนี่ยก็สูงมากๆเช่นกัน นอกเหนือจากรายได้ที่สูงแล้วนะคะ ยังถือว่าเป็นอาชีพที่มีเกียรติ เป็นหน้าเป็นตาของประเทศ เพราะว่าต้องคอยต้อนรับผู้ที่มาเยือนนะคะ หากเราเนี่ยทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยรู้สึกประทับใจ นักท่องเที่ยวก็จะได้มาเยี่ยมชมแล้วก็มาท่องเที่ยวบ้านเราอีกนั่นเองค่ะ อาชีพที่สองนะคะก็คือพนักงานโรงแรมนั่นเองค่ะ อาชีพที่จะต้องใช้ภาษาอังกฤษเป็นพื้นฐานในชีวิตประจำวันเลยก็ว่าได้เนี่ยนะคะ รวมถึงภาษาอื่นๆด้วยเนี่ยเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกนะคะ ในปัจจุบันเนี่ยโรงแรมส่วนมากก็จะต้องการพนักงานโรงแรมที่พูดภาษาอังกฤษได้นะคะ รายได้ของพนักงานโรงแรมเนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียว นอกจากจะมีเงินเดือนจาก Service Charge แล้วเนี่ยยังมีค่าทิปนะคะ ยิ่งถ้าเราฝึกภาษาให้คล่องๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นตัวแทนของโรงแรมอีกต่างหากนะคะ โอ้ถือว่าอาชีพนี้ก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะ อาชีพที่สามค่ะ นั่นก็คือมัคคุเทศก์หรือว่าไกด์นั่นเองนะคะ งานนี้เป็นงานสำหรับคนที่รักการบริการนะคะ โดยจะต้องรู้จักสถานที่วัฒนธรรมในประเทศนะคะ ที่เราไปเป็นมัคคุเทศก์เนี่ย เพื่อที่จะถ่ายทอดข้อมูลที่ถูกต้องนะคะ สร้างความประทับใจให้แก่นักท่องเที่ยว เป็นงานที่ต้องมีไหวพริบและมนุษยสัมพันธ์ที่ดีด้วยนอกจากเรื่องของภาษาที่สำคัญแล้วนะคะ ความสนุกสนานของอาชีพนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ การที่ได้เดินทางไปในหลายๆประเทศนะคะ ได้พบเจอความหลากหลาย ได้เรียนรู้อะไรต่างๆมากมายนะคะ เป็นเสมือนทูตวัฒนธรรมของประเทศ เผยแพร่วัฒนธรรมไทยได้ตลอดเวลาอีกด้วยนะคะ อาชีพที่สี่นะคะ แหมอาชีพนี้จะปฏิเสธไปไม่ได้เลยนะคะว่าภาษาเนี้ยจำเป็นจริงๆนะคะ ก็คืออาชีพครูสอนภาษานั่นเองนะคะ อาชีพนี้ต้องการคนที่เก่งภาษาจริงๆนะคะ ไม่งั้นเนี่ยก็จะไปสอนแบบผิดๆถูกๆก็แย่เลยนะคะ และก็ต้องมีใจรักการสอนรักการใฝ่หาความรู้อยู่ตลอดเวลาอีกด้วยนะคะ โดยอาชีพครูสอนภาษาเนี่ยเราจะต้องมีจิตวิทยาในการสอนด้วยนะคะ เพราะว่าการสอนแต่ละวัยก็ไม่เหมือนกันนะคะ วัยเด็กวัยรุ่นวัยผู้ใหญ่แหม ถือว่าต้องมีใจรักการสอน แล้วก็ต้องรู้จักสิ่งที่เราสอนเป็นอย่างดีด้วยนะคะ อีกทั้งยังมีโอกาสสร้างรายได้เพิ่มขึ้นอีกนะคะ จากการใช้สื่อโซเชียลมีเดียหรือสื่อออนไลน์ต่างๆนะคะ มาเพิ่มช่องทางในการสอน เป็นอาชีพที่พูดได้เลยว่ารายได้ดีแล้วก็มีอนาคตนะคะ และอาชีพที่ห้านะคะ ก็คือล่ามนั่นเองค่ะ ล่ามนะคะเป็นอาชีพที่จะต้องใช้ความรู้ด้านภาษา รู้และเข้าใจอย่างแม่นยำนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ล่ามแปลภาษาเนี่ยมีหน้าที่และบทบาทในการแปลบทระหว่างสนทนาเพื่อสร้างความเข้าใจให้กับผู้ฟังในขณะนั้นเลยนะคะ ความยากก็คือเราจะต้องมีความรู้ความเข้าใจโดยถ่องแท้นะคะ เราจึงจะสามารถแปลหรือว่าเป็นตัวกลางในการสื่อสารระหว่างบทสนทนาได้ในขณะนั้นเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ โอกาสในการติดต่อกับ คนต่างชาติต่างภาษาก็จะมากขึ้นด้วย และทุกอาชีพก็ต้องการคนที่พูดภาษาอังกฤษได้ทั้งนั้นนะคะ ยิ่งได้ภาษาที่สามที่สี่แล้วด้วยเนี่ยยิ่งสุดยอดเลยค่ะ เป็นยังไงคะสำหรับ ห้า สายอาชีพนะคะ ที่รับรองว่าถ้าภาษาอังกฤษดีเนี่ยมีชัยไปกว่าครึ่งแน่นอนนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลัง กำลังจะเตรียมพร้อมนะคะในเรื่องของการศึกษาต่อนะคะ หรือว่าเลือกเส้นทางอาชีพ เส้นทางที่เราอยากจะทำเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นข้อมูลประกอบในการตัดสินใจได้นะคะ ยังไงครูฝ้ายก็สนับสนุนให้ทุกคนนะคะ กล้าใช้ภาษาอังกฤษให้มากขึ้นนะคะ แน่นอนว่าไม่ใช่แค่ ห้า อาชีพนี้เท่านั้นนะคะ ที่ถ้าเราได้ภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยอนาคตเนี่ยดีแน่นอนนะคะ หลากหลายอาชีพในทุกวันนี้ก็จำเป็นที่จะต้องใช้ภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ฉะนั้นเด็กๆที่ตอนนี้ไม่ชอบภาษาอังกฤษนะคะ ก็ลองหันมาสนใจภาษาอังกฤษมากขึ้นนะคะ รับรองว่ามีอนาคตดีแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะครูฝ้ายก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมช่องครูฝ้ายนะคะ เดี๋ยววันหลังจะหาสาระดีๆเกี่ยวกับภาษาอังกฤษมาฝากกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูฝ้ายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ See you next time. Bye.